สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีคอมเมนต์นะฮะจากคลิปวิดีโอที่ผมเคยลง อธิบายว่ามีผู้ประกอบการนะครับขายของออนไลน์แล้วก็โดนประเมินภาษีไป50ล้านก็มีท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะฮะน่าจะสงสัย เขาถามอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าบิลซื้อขาย เอาไปหักลบไม่ได้หรอครับ บิลซื้อขายเอาไปหักลบไม่ได้หรอครับอาจารย์เจี๊ยบต้องเท้าความก่อนว่าตอนนั้นที่ผู้ประกอบการโดนภาษีไป50ล้านเนี่ยเขาโดนภาษีอะไร
ก็มีอยู่2ภาษีค่ะก็คือเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 7%กับยอดขายอะนะคะของยอดขายเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นภาษีเงินได้ค่ะก็คือภาษีจากรายได้ของเขาค่ะ
ครับ แล้วมีอีกไหม โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มรวมๆกันแล้ว2ภาษีกับเบี้ยปรับเงินเพิ่มประมาณ50ล้านก็มีคนมาคอมเมนต์หลายๆคนแหละว่าจะต้องมียอดขายเท่าไหร่ถึงจะโดนไปถึง50ล้านต้องบอกก่อนว่ามัน2ภาษีแล้วก็โดนเบี้ยปรับด้วยซึ่งเบี้ยปรับนี่ แวตมันแพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็เลยรวมๆกันแล้วคือ50ล้านท่านนี้ก็เลยบอกว่าแบบนี้เอาบิลซื้อบิลขายมาหักกบลบกันได้ไหมมันจะช่วยอะไรบ้างในการประหยัดในการโดนไม่ถึง50ล้านนะอาจารย์เจี๊ยบตรงนี้จะมองไง
ค่ะก็คือ จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเก็บบิลไว้นะคะคุณก็สามารถที่จะเอามาหักกบลบกันได้แต่เคสนี้ของเขาอะนะคะเขาเอารายได้ของเขาค่ะเข้าบุคคลธรรมดา เขาไม่ได้เอามาเปิดในนามของบริษัทนะคะ
ครับ
ค่ะพอไม่ได้เปิดในนามของบริษัทไปอยู่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหากคุณยื่นภาษีนะคะบุคคลธรรมดาตัวนั้นนะคะคุณไม่ได้ยื่นภาษีแบบจ่ายจริงคุณไปยื่นเป็นการเหมาแล้วคุณก็หลบรายได้บางส่วนออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้สิทธิ์อีกได้แล้ว
เพราะคุณเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแม้คุณจะมีบิลค่าใช้จ่ายหรือบิลซื้อจำนวนมากก็ตามมันก็ไม่ได้เอามาหักกับรายได้ที่คุณมีอยู่
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเอามาช่วยไม่ได้
ใช่ค่ะส่วนในงบการเงินของบริษัทนั้นคุณดันไปปิดงบเปล่าคือไม่มียอดซื้อไม่มียอดขายเลย ค่ะมันก็คนละส่วนกัน
ดังนั้นถ้าเกิดมองในมุมนี้ถ้าเกิดเขาจะใช้สิทธิ์บิลซื้อต่างๆเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้เขาต้องทำไงครับ
เขาต้องยื่นเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้นค่ะณขณะที่ยื่นใช่ใช่ค่ะแต่เคสเนี้ยคือเขาหลบรายได้ด้วยค่าใช้จ่ายก็ไปใช้เป็นแบบเหมานะคะก็เลยไม่สามารถใช้บิลจริงได้ค่ะ
หักค่าใช้จ่ายตามจริง โอเค